กีตาร์ กีตาร์กีรุต กีตาร์ กีตาร์ กลางเฮ้ยตัวต้องมีกลางเดี๋ยวนะ กีตาร์หยุด เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
ซาเบือนนักเป็นซาก่อน
หยุดเลยนะเว้ย ไม่หยุดผีเลยตำรวจนะ ไม่หยุดผีเลยตำรวจนะ ไม่หยุดผีเลยตำรวจนะโอ้โคตรแรงเลย
จะเอาไหม
เฮ้ยเดี๋ยวไปเหยียบพี่กับโอเค โอเค นี่ดูอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย กีตาร์โกดโกงดาบาเลยวะนะ ดาบาเลยวะนะโกดโกงเลย เดี๋ยวกีตาร์
อุ้ยพี่ดุ๊กมาแล้ว
แกจะต้องเจอ
พี่ตา
แกจะต้อง
พี่นุ๊กมาแล
เฮ้ย
้ว
หมด
อาตีเสียงอาตีสุดยอดมาก โห เฮ้ยพี่ข้อตั้งชื่อสกิลหวานนี่วะอะไรวะ
พายุใบไม้
พายุเว้ยมาเจริงกีตาร์จริงวะคือเฮ้ยพี่จะไม่เยอะพี่ต้องฆ่ากีตาร์ให้ได้ อยู่ไม่สักทางใดก็ทางหนึ่ง
ถูกแล้วใคร แต่นี่ทำยังไงวะ
<laughs> กลัวตัวเอง <laughs> Hello guys, จะไปกินเจอกันตู้
เฮ้ย โอ๊ย
<laughs> ไปไหน ไปไหน เครื่องติดตามจะบอกตำแหน่งจะ ไปไหนวะ ไปไหนวะ เฮ้ย
เดี๋ยวคนเต้โอเค
โอ้กีตาร์ฟังเพลงไปก่อนฟังเพลงก่อนฟังเพลงก่อนเฮ้ยนั่นนี่ฟังเพลงฟังเพลง I listen you yeah I like it we yeah well yeah I love to catch you yeah we say yeah we just so like I love you so much โอ้ยเจ็บคอ ไงเพลงมีพร้อม
โอ้ยเพราะโอ้ยดี
เรียบร้อยเฮ้ยดับไฟเฮ้ยดับแล้ววะเฮ้ย
พายุพี่กีตาร์เอาพายุ
พายุ
เฮ้ย
พี่กีตาร์เอาพายุใบไม้เลย เซฟพลังแห่งความพายุใบไม้
เดี๋ยวนุกเดี๋ ยวไอ้นุกสนุก
เฮ้ยอย่าเรียกผีอย่างงานเวียนผีนะ
ไอ้นุกต้องห้ามทำเบือนก่อน
โอเคโอเคโอเค
แต่เบือนจะไม่เลี้ยงไปมัน
ก็นะครับขอกราบกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับจะมีทางด้านของพายุเข้านะพายุมาแล้วนะผมตอนนี้พายุเข้าแล้ว <laughs> ตกแม็ก
เป็นเหยียกว่าสนุกนะ
เฮ้ยเรียกไปได้ไม่ใช่ส้นเสือ วันนี้จะมีพายุเข้านะครับผม เพลงแจ็คของจริงอะไรหรอ พี่ว่าพี่อยากที่ไหนอ่ะฮะ มีไหมวะพี่จดไว้วะ
เดี๋ยวนะ
พี่ตั้งไม่อยากหายตัวแล้วเหรอ
อุ้ย เดี๋ยวตนุกอย่า อุ้ย
กีตาร์ไปไล่แต่พลังมาอยู่ไปมาเกินไป กีตาร์มาไล่มานี่ก่อนมาคุยกับพี่ก่อน กีตาร์
นุกก็อยากแกล้งเพื่อน
โอ้ย
Easy โอเคโอเคพี่แม่เกลนะพี่กีตาร์เอาดีกว่า ผมเอาอะไรว่าเอาอะไรเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ลูกใช้ของดี
พี่ไปใช้แชร์อะไรนะ เฮ้ยโอ้กำปั้นกำ ฮะ ฮะ ท่านได้ไง
แต่ยัง
ฟังพี่เบิร์เพลงก่อน
เดี๋ยวไม่รู้
ยืน ยืนโคตรเจ็บนี่นะ
เดี๋ยวไม่ สะใจว่ะ
เดี๋ยวพี่จะใช้กำปั้นพีคาราทำของพี่ นี่กำปั้นพีคาราทำพี่ เฮ้ยกำปั้นพี่ เอากำปั้นพี่มา
ไม่มี
โอ้กีตาร์ เพลงกีตาร์ห้วยหมา มาเน่ นี่นะนี่โอ้ยอะไรวะ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาเหรอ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 เขาเอาเหรอครับ
ไม่เอาไม่เอา
แตกหนึ่งส่วนพี่สวย
เดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ย
เหลือไปแบบ
What the เหลือหนึ่งคิดมันเป็นอะไรไง
10
เฮ้ยนี่ไงกับพันเกิดอะฮะ ใช่ผีจากกำปั้นใช่ผีเอากำปั้นผีขาแล้วทำไม่ได้ กีตาร์ จะไปไหน
ขึ้นบนหลังคาเลยขึ้นบนหลังคา
โอ้ยถึงโดนแล้วโดนแล้วตายตายตายเรียบร้อยครับผม XD
ลูกเดี๋ยวตัวแม่เลย
โอเคโอเคไม่ละผีก็ไม่
พี่สามัน
ไม่ทราบอ่ะ
พี่สามัน
ถ้า ไอ้ผีเอากับปั้นผีคาแล้วทำไม่ได้จริง
ไม่
อุ้ยดาบไม่มีน่า
ดาวเวียน
อ๋อดาบนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคมันคือดาบนี้โอเค ก็คำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ คำเตือนเลยล่ะ แล้วผีเห็นใบไม้ร่วงเต็มเลยวะ
ไม่เอาเห็นไหม
ก็ปีได้อยู่นี่
เฮ้
ถ้าพี่นุกให้
เฮ้เทพเอ็กดี เฮ้เทพเก่งเกินไป
ถ้าพี่นุกให้ละทีพี่เลือกของดี
เอาอะไรเดี๋ยวอันนี้ด้วย เฮ้ยพี่จับข้องไม่ได้ น่าจะบ้าโอเคข้อฆ่าตัวตายก่อน อร่อยอย่างนี้นะ เดี๋ยวผีไปเลยผีเอาฆ่าตัวตายไปอ้าย ไม่มีทาง
สวัสดีตัวนุช
ไม่แกไม่มีทางได้เห็นตัวฉันหรอกตัวจริงของฉันน่ะ
แกก็
คือปริศนา
เฮ้ยทำไมไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ เอ้ยผีก๊อปปี้คำสั่ง
เดี๋ยวก่อน
ก็ อาตินไม่ต้องอาตินไม่ต้องเลยพี่ไม่ให้อาตินดูคำสั่งหรอก คำสั่งของพี่นั้นเป็นที่เด็ดขาด ใช้ทีเดียวบอกเลยว่าโลกนี้จะเต็มไปด้วยความปั่นป่วน
เฮ้ย
อะไร
ไฟเยอะ
ร้อนแรงดังไฟเยอร์
ร้อนแรงไฟเยอะ
ต้องมาวะจังหวะเอ๊ะ
อย่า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 
ดาบเดี๋ยว
โอ้ยกดผิด
พี่หาดาบน้ำแข็ง
หาสิ
เห็นไหมที่พี่ดูไง
อุ้ยนั่น
ก๊อปปี้ไว้ก๊อปปี้ A E O R A E O R กีตาร์อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่วะ
เฮ้ยเจ๋งมากเจ๋งมาก
พี่นุกเป็นน้ำแข็งไหมอ่ะ
เออ
พี่นุกเป็นน้ำแข็งไหม
อย่านะกีตาร์ อย่าตายเลยใช่ไหม
ไม่
อย่าโดนให้ได้เทพ
ลูกเดียวเดียวเดียว
ผีจะไม่เดี่ยวเดียวเลย ผีจะไม่เดียว เรียบร้อยกีตาร์ตาย
อะไร
อะไรนะอะไรนะ
ต่อไปผีจะชายกับ
แป๊บนึงครับ
ผีอยากลองชาย
แต่จริงอย่าเลือกของปาวานนะ
ไม่อ่ะ
เฮ้ย
มัน
มันบั๊กเหรอ
อย่า อ่ะพี่เลือกเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาที่ยิงปืนเอาที่ยิงอันนั้นอะ
ไม่เอาปาวานนะ
ตื้อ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นนี่เป็นหมายเลขอะ
อย่าเถียงกันครับอย่าเถียงกันครับอย่าเถียงกันครับ
ไม่เอา
ผมไม่ชอบคุณเถียงกันอ่ะ ผมไม่ชอบนะคุณเถียงกันอ่ะ
บอกเก็บของไม่ได้
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
น้ำแข็ง
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหวิชาน้ำแข็งลบก่อน
อืม
ลบได้ครับผม เพลิงกุหลาบสีเลือด โอ้โหบินตกแมปเลยครับผม โอเคถ้าผีชายกำปั้นผีขาลาทำไม่ได้ผีก็ใช้อื่นเถอะนะ
ไม่เอ็ม ใช่
โอ้อันนี้
นี่ปืนนี่นะปืนได้ปะ อุ้ยเฮกสปิตเตอร์ เปิดทิ้งก่อน โอ้ยอีกแล้ว
เดี๋ยวลูกกับหัวนะ
พลังแช่แข็งกีตาร์ไม่สามารถที่จะสะทกสถาน เฮเทพพวกนี้ได้อุ้ยน้ำยา โอ้เตดิสโก้โจโจโจ อะไรวะฮะ โอ้เย่ละไอ้ กีตาร์ในเอาในเล่นมันอะไรเนี่ยมาฮอกกี้
เฮ้ยยิงพี่นุ๊ก
ที่ถ่ายรูป อีกแล้ว
นี่เนาะมือเปิดไปแล้ว
มือดันหรือเปล่าวะไอ้นี่ ฮะ
เอาร้อนแรงร้อนแรงไม่เอาแล้วครับพี่เอามาแล้ว
เฮ้ย กีตาร์รู้จักลูฟี่มัดอย่างยืดไหม รู้จักลูฟี่มัดอย่างยืดไหม โอ้พระเจ้าช่วยโกดโค้งเลยนี่ ลูฟี่มัดยางยืดไปแล้วเหรอวะ เฮ้ยกีตาร์ยังไม่ตาย กดผิดครับผม เฮ้ยผมกดผิด โอเค ไปแล้ววะ โอเคได้ไปเข้าแล้ว น่าปีน่าจะบั๊กเมื่อกี้โอเคได้ไปเอาดาบนะ
เดี๋ยว ไม่ได้แบบนี้
เดี๋ยวพี่
ถ้าเป็นนกถ้าเป็นนกอะ
อย่าพึ่งก่อนราตินใจเย็น สต็อปเลย หยุดคิดได้เลย พี่ต้องกันเดี๋ยวเราจะมาประดาบกันนี้นะ อยู่ไหนวะดาบแบบไหนวะที่ได้ใช่
มีแค่นี้
พี่ต้องฮะ
ลาตินเดี๋ยวไม่เก่งก่อน พี่จะไปลองดาบกับพี่นุ๊กครับ
เจ้าคิดจริงๆเหรอ
ไม่ ไม่เอาก่อน
โอ้โห
ไม่นะตินครับเดี๋ยว
ไม่
พร้อมยัง
ไม่ ไปลองดาบครับดาบพวกนี้ไม่เอาวันนี้
อ้าว มาแล้วพร้อมยัง
เอาได้แล้ว
พอเลย
เอาได้
เดี๋ยวไม่เอา
เอาได้ไหมอ่ะ
ดาบติน
หมายต้าละ
มันจะร้องไห้เนี่ย
มาต้า
ไม่ต้องครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันก่อน
หมายต้าเรามาทำ
เดี๋ยวพอชนะด่านนี้เดี๋ยวแกล้งพี่นุ๊กเลย
มาเรามาทำให้เหมือนแบบในหนังนิดมา นี่เจ้ากล้าเดินเข้ามาหาข้างั้นเหรอ พูดได้นะ
ใช่
งั้นก็เข้ามาได้เลย เพลงดาบซากุระ พี่ชนะพี่ชนะ
เดี๋ยวนะ
เย้
ลูกตายไง
พี่ชนะ
แต่ผลท้ายลูกได้
พี่ชนะกินนะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพี่ชนะเอาอีกรอบไหม
ได้เดี๋ยวข้อเตรียมข้อก่อน
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ อีกรอบอีกรอบ มาพี่ให้อีกรอบนึง บอกเลยคิดยังไงคิดได้ก็ไม่สามารถที่จะชนะพี่ได้ เพราะพี่ยังเก่งเกินไป
นุ๊กอย่าเอาดาบไปโอ้ย นุ๊กอย่าเอิดฟัน
โอเค
เดี๋ยวจะแฉแกงนุ๊กนะ
ขอหน่อยนะ
ยีด้าเราต้องใช้ดาบอาวุธแรกก็จะเป็นดาบหรือมานั้น ต่างฝ่ายต่างเลือกอาวุธกันในตอนนี้
หลักไหมครับ
ไม่เอาครับ
<laughs> ดาบไวครับเนี่ยนะ
ดาบช่วย
เฮ้ยนี่ดาบไหมวะเฮ้ยนี่มากระถาไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
มาตินกินนมด้วยครับ
อันดับไหมครับ
หมายต้ามาสู้กัน มาตั้งมาสู้กันจะใช้อาวุธได้ก็ได้ตามใจ โอเคไหม
โอเค
<laughs> กีตาร์ข้าขอเตือนเจ้าไว้เลยนะข้าเนี่ยแหละ โอ้โหแย่ละ โอ้โหของกีตาร์เต็มกระบาลได้ แล้วผมจะสู้ยังไงล่ะอะไรวะ โอ้โหมีลูกหนึ่งลูกพร้อมไหมกีตาร์พี่
เดี๋ยวยังไม่พร้อม
โอเคโอเค พี่รอฟังนะ
เออมันยังไม่พร้อม
อีบอกเลยพี่ในโลกโคตรที่สุดใน40โลกเลยอะ
มัน
ให้มาเฟียแบบมาเฟียมาพี่ก็ฆ่าเลย
พอหน่อยได้ไหม
ไม่เดี๋ยวนะ
เอ้ยนี่เอาไปแกล้งพี่นก
ไม่ ได้ครับ
บอกเลยผีได้ละแก๊งที่สุดอะมาเฟียมารุมก็มานะ
แต่อาวุธแต่เป็นดาบ
มาชาได้ก็ได้จับได้เลย
โอเค
โอ้ยใจนี่
ทำได้ยังไง
เอ้ยเราจะไม่เอาเขา
ใจโอ้ ยจะเลื
ทำได้เยอะ
อกอาวุธมา
ไม่แต่ห้ามใช้อันที่เดเมจไกลอุ้ย
อาทิตย์
ไปก่อนไปก่อนมาอยู่
อุ้ย อ้าวเฮ้ยเดินไม่ได้
ฮะ เลื่อนไม่ได้ยังไง
เดินไม่ได้
ฮะ
อยากขยับมา
มาเดี๋ยวมาที่บ้านมาที่บ้าน
หายตัวไม่ได้เลย
เฮ้เจ้าคิดจะหายตัวข้าเจ้าคิดน้อยไปแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศสดใสดีนี่นะ โอ้นกร้อยแบ่งบานนกร้องขับขามถือว่าดีมากๆเลยฮะ เจ้านี่เอง
เดี๋ยว
ตั้งแต่วันนั้นข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้าว้ายพายุใบไม้ข้า มาแล้วไปไหนวะ มันหายไปไหนแล้ว มันเป็นของมัน โอ้โหมันใช่แข็ง ไม่ เจ็บปวดเจ็บปวดเหลือเกินฮ่าฮ่าข้าล้อเล่นนะ สึนามิพี่แค่เพชรฆาตวืด เข้ามานี่เดี๋ยวนี้ หายตัวหายตัวอีกแล้ว เจ้าไปนะห้องเจ้าโลกว่าไม่เจ้าข้าเฮ้ยอ้อ คิดว่าข้าเจ็บงั้นเหรอ นี่นะ เย้
จะบอกไหม ลูกพี่โก
คิดจะสู้ข้าอีกรอบนะ
แต่ดิ
มันนานเป็นล้านปีเฮ้
พี่ อุ้ยเอา
โคตรฉลาดเลยนุก ฮะเอามาเล่นกันสนุกวะเราทำอะไรก็ทำเลย แต่ที่แน่ๆพี่จะไม่ยอม
เฮ้ยหายตัวหายตัว หายตัว
เฮ้ย
อะไร
ดูต่ำกว่า
เร็ว
เกิดที่ ญี่ปุ่น
คนไหนได้ไหม โอ้
ตอนนี้นะ
ย
พี่บอกเลยกีตาร์
ทำไม
พี่ข้อบอกเลยนะ
โอ้มาดิ
ศึกนี้ มันยังไม่จบ
ไม่ เราก็เปิด